โอ้ยน้ำก็ขึ้นมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยอาวุธนี่มันก็ไม่มีเลยแล้วก็คอมเมนต์อะไรเนี่ยส่งเกมอะไรมาเนี่ยแล้วดูสิส่งมาแบบนี้น้ำก็ท่วมขึ้นแบบนี้
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
เรียบเรียบร้อยอะไรปืด เจออาวุธเหรอ
เปล่า
อะไร
ปื๊ดสร้างสะพานอ่ะ
ซับโอ้โหไอ โอ้ยฉันไม่รู้จะว่าแกยังไงดีเปิด
ทำไมอ่ะก็บอกให้สร้างเองปื๊ดก็สร้างเองล่ะ
แล้วเวลานี้มันใช่เวลาที่จะมาสร้างสะพานไหมให้เปิดไอ้
เอาก็คุณบอกเองอ่ะ
โอ้ย แล้วนี่แกไม่เห็นผึ้งเหรอฮะเปิดนั่นน่ะ ฮะ
เอามันไม่ทำอะไรเราหรอก
ถึงมันไม่ทำตอนนี้แต่ไอ้น้ำท่วมเนี่ยมันทำแน่นอนเปิดเฮ้ยเดี๋ยวจะว่าไปนี่แกเอาไม้มาจากไหนวะเนี่ยฮะ
เอาก็นั่นไง
โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยแกเอาเสมือนหนูแทะเลยอะแล้วทำไมแกไม่เอามาทำเป็นอาวุธวะฮะไอ้ปื๊ด
เอาก็ของมันมีต้องใช้ก็ใช้ไปก่อนนะ
โอ้ยแล้วเวลาเนี่ยมันใช่เวลาใช้สะพานหรือเปล่าวะไอ้ปื๊ดฮะ
เอาก็เห็นว่าปกติของมนุษย์กันนะเป็นอย่างเงี้ย
ปกติบ้านแกดิฮะปกติบ้านฉันไม่ได้เป็นแบบนี้เว้ยไอ้บ้าแล้วแกเอาไม้มาแบบเนี้ยฮะแล้วไอ้บ้านนั้นจะไม่เป็นไรเหรอฮะ
เป็นแล้วล่ะ
ไอ้เปิด แล้วโอ้โหไปเลยไปเลยหาซิว่ามันมันมีคมฟงคมแฝกอะไรใช้ได้บ้างไอ้บ้า โอ้ย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวไม่ต้องฉันพูดเล่นเว้ยกลับมาไอ้บ้านี่สั่งอะไรก็ทำหมดโอ้ยดูสภาพดูสภาพสิแล้วน้ำก็จะขึ้นโอ้ยแล้วผึ้งก็ตัวอย่างใหญ่ไปเลยไปหาเกมเล่นเลยโอ้ยฉันเปิดประตูไปก่อนละลาก่อน
โอเค
ไปแล้ว และเกมแรกที่เราจะไปเอาทรัพยากรเพื่อมาป้องกันตัวนั่นก็คือเกมโซ เอาละดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นที่ที่เรียกว่าโซ เป็นเกมโหมดที่ฉันเองก็เพิ่งเล่นครั้งแรกด้วย เอาละเปิดฉันหวังว่านายคงจะรู้จักนะนี่เขาเรียกว่าคาตานะ
โหคารวะเลยครับท่านอาจารย์
อืมมาฉันอยากรู้จริงๆเลยว่าเกมมันเล่นยังไงดีไม่ดีนะเกมเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วเราอาจจะได้ดาบคาตานะก็ได้แต่ฉันรู้สึกว่าฉันชอบเกมนี้แล้วล่ะนะแกชอบไหม
เปิดชอบน่ะสไตล์
ต้องชอบสิ <laughs> ต้องชอบถ้าไม่ชอบเดี๋ยวบ้านเราพังนะ
อ๋อ
<laughs> โอเคนะ โอเคเอาอันนี้ไปไหนนะกดตัว อี ออกไปจากที่นี่ใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ
อ๋อไหว้ก่อน
สาธุ
โอ้สาธุ
อ้าว
อ้าว
ลุงอยู่ไหนว้าไปก่อน
เปิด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 ฮัลโหลพูดคุยกันผ่านโทรจิตอยู่ไหนเนี่ย
ลุงอยู่ไหน อ๋อ ลุงอยู่
กดใครตกใครตกโอ้โหมีคนตกเขาโอเคโอเคตอนนี้ฉันกำลังเจอชายคนหนึ่งมันเอาส้อมมาทิ่มฉันแล้ว
ลุงอยู่ไหน ปืนกำลังหาอยู่
เฮ้ย
ปืนไปช่วย
เฮ้ยโห เฮ้ยเลือดฉันสีส้ม เลือดมันพึ่งสีเขียว เอ้ย อ้า มาเร็ว
ไม่เป็นไร
มาเปิดมาเปิดเปิดเปิด มาแล้ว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 เปิดมาแล้วมาแล้วเปิด
อืม
เยี่ยมเปิดเยี่ยมสุดยอดเฮ้ยระวังนะเฮ้ย
ข้างหลังลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเราคอยดูหลังกันแล้วกันนะ
โอเค เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยขอใช้กระบอง
เฮ้ยเฮ้ย เปิดระวังเปิด
ให้ขนาดนั้นเอง
เอ้ย เอ้ย
โอ้ระวังนะ
เฮ้ย
ปืนหลังหลังแขนให้
หลังแค่ไหนอะไรคืออ๋อดีไม่ดีนะถ้าเกิดว่าเราชนะหรืออ้า เอ้ย
ลงไหนนะ
เอ้ยเรียบร้อยขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไอ้หลัง
เขาสวามิภักดิ์
เฮ้ย
เรามีพวกเพิ่ม ที่เหลือลม
เอาเวนเจอร์
ที่นี่โลกใบนี้ระบบดีจริงๆแต่ติดอยู่อย่างเดียวคือโหดร้ายไปหน่อยเดินเดินอยู่หัวขาดเลยเฮ้ยนี่อาวุธนี้ อ่า ขอให้มันใช้ได้เถอะ อ้า
โอ้ มันรอบโจมตีมันรอบโจมตี
นี่เราเล่นพวกซามูไรนักรบทำไมไงมี assassin มาได้ล่ะ เฮ้ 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 เฮ้เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
โอ้สวยสวย
เฮ้ยเจ้าเออได้แล้วได้แล้ว อีซอมนี่แหละไอซอมนี่แหละเฮ้ยเออได้แล้วเข้าสามค่าสามค่าสามโอ้โหผมชอบผมชอบทวนผมชอบทวน ผมชอบทวนผมชอบทวน สุดยอดสุดยอด เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้โหมันตายแล้วสุดยอดเปิดสุดยอดเปิด
วิชาทั้งเก่งกล้านัก
ว้าว แทงมัน
ปืนมีตะบอง
ไอ้เปิด เฮ้ยไอ้เจ้านี่ มันพูดภาษาเดียวกับเราได้มันบอกว่าใจเย็นอ่ะ
เอาใจเย็นโอ้โหใจเย็นก็ใส่ยับแล้ว
เกมนี้มันสมจริงที่ว่ามันวันฮิตเลยทีเดียว เรียบร้อยหัวขาดเลยสิ ฉันเข้าใจวิธีการเล่นของเกมนี้แล้ว
มาแล้ว
การที่จะเป็นหนึ่งในใต้ล่านั้นมันทำได้ง่ายดายทีเดียว
โอ้ยเซอร์เทียนวันนี้เป็นวันตายของเจ้า
โอหังแน่จริงก็เข้ามาเอ้ยเอาผิดคนโทษ ฉันเข้าใจหลักการเล่นของเกมนี้แล้วฉันถือว่าฉันประสบความสำเร็จปืนฉันฆ่าได้เกือบห้าหกเจ็ดแปดเก้าคนละเหลือที่นายละปืน
งั้นเรามาวัดฝีมือกันไหมล่ะ
อ่า มาไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ จะว่ายังไงดีล่ะ
เวียนหัว
<laughs> เฮ้ยพวก <laughs> บอกแล้วปืน มันจบละ
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวนะเขามีคู่รักตามหากันอะไรด้วยเนี่ยอยู่ไหนเธออยู่ไหนอยู่บนเขา อ้าวตีละครั้งได้เหรออ้าวลั่นวิวาแต่งไปทำไมเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยตีละครั้งตีละครั้งตีละเออมาเปิดทางนี้กำลังหันเปิด นั่งอยู่นี่ มา
ก่อนก่อนนะ
มา
ก่อนอื่นก่อนได้เลยก่อนที่จะเริ่มพิธีการข้าน้อย
อย่าพูดมากเดี๋ยวโดนแทง อืม ไอ เอาละไม่ออมมือให้นะเปิด
ได้เลย
โอเคเฮ้ย
อะ
โทษทีมันขวางทางเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
จิตวิญญาณแห่งซูชิมะ
เฮ้ยเฮ้ยอืมโอ้โซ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  เฮ้ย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 ไป ฉันภูมิใจแล้วเปิด เราออกไปจากที่นี่ไปเกมใหม่กันเถอะ ดูเหมือนว่าเกมแรกจะเป็นไปได้ด้วยดีเกมต่อไปเกม Armor Patrol โอ้รู้สึกว่ามันแตกต่างจากเกมแรกเลยจริงๆนะ Armor Armor Patrol อะไรเนี่ยไปหวังว่าเราสามารถที่จะนำอะไรพวกนี้กลับไปพัฒนาที่ของเราได้เอาละเลือกสีน้ำเงินมามาสีน้ำเงินเอาไปจ้ะ โอ้ แล้วจะขับหมุนทำไมล่ะเนี่ยไฮเปิด
ดูข้างหลังก่อน
เอาดีๆนะคันนั้นอ่าลำไม่ใช่คันนั้นลำนั้นเออขับเลยเดี๋ยวฉันจะบังคับ ปืนใหญ่นี่เองเนี่ยปืนใหญ่เนี่ยเปิดเปิดเปิดเอาเปิด อย่าลืมฉันดูเหมือนว่าเกมเนี้ยน่าจะเป็นทรัพยากรที่ดีให้กับเราได้ เออเสียดายที่เราไม่สามารถเอาลำพวกนี้ออกไปกลับไปบ้านของนายได้เลยไม่งั้นจะโกงเกินไป เราทำได้แค่ดึงทรัพยากรเข้ามาอย่างเดียวเท่านั้น เอาละโอ้โห ยิงกันด้วยเหรอ
ใช่ได้
ว้าว โอ้โหเออเอาเลย
อ๋อ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซ้ายซ้ายบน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 
เอาละเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่โอ้ยการขับขี่ของนายเนี่ยสุดยอดจริงๆโอ้โหโอ้โห ยิงแล้วยิงแล้ว มันต้องยิงคนขับมันต้องยิงคนขับ
เอาเลย
สุดยอดมากเปิด
ไม่ไปยิงหลัง
หลังเปิดหลังเปิด เอามันลงมันลงเอาลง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 แล้วมันอยู่คนคนอยู่ข้างล่างเห็นไหมมันกลับฐานอยู่เห็นไหมหลังเพลิงหมดหมดทุกอย่างเลยหมดหมดหมดเปิดเปิดขึ้นเปิดขึ้นขึ้น
ตาม ถังรถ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 ถัง
เปิดขึ้นขึ้นเปิด เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอออกไปเติมขอออกไปเติมก่อนขอออกไปเติมก่อนโอเคอยู่เฉยๆเปิดอย่าขับดีๆว้าวไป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 
โอ้ มีเพื่อนล้มมีเพื่อนล้มข้างหน้า
ไหนไหนไปรับเพื่อนไปรับเพื่อน
อดทนไว้จ่ามะนาว
แล้วแกรู้ได้ไงว่าเขาชื่อจ่ามะนาว
ไม่รู้
โอ้โหเขาวางเสบียงเขาวางเสบียงให้พวกเราเฉยๆโน่นโน่นโน่นฉันเห็นคนอยู่โน่นขวามือเร็วเร็วเร็วหนึ่งนาฬิกาหนึ่งนาฬิกา
ฝั่งตรงข้ามลง
เออเยี่ยมเยี่ยมบราโวถูกยึดแล้วบราโวถูกยึดแล้วบราโวถูกยึดแล้ว ข้างหน้า
ข้างหน้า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 
สิบเอ็ดนาฬิกายิง
อุ้ย
ยิง
สวย
เอาเอาหอมันล่วงหอมันล่วงหอมันล่วง ยิง ย
สามสามิ
ง สาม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 
ไปไหนไปไหน
ข้างหน้าสิบสองนาฬิกา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ซ้ายมือซ้ายมือ
สวย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เราจะถล่มทุกอย่างที่เรามีโดยไม่หยุดยั้ง
ถ้าเราอยากอัปเกรดนี่เราต้องต้องไปกลับไปที่ศูนย์ควบคุมแล้วไปอัปเกรดปืนนะ ตอนนี้เราจะเข้าฐานเขานะ
อ๋อ
ยิง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ย
มีตัวซ้ำมีตัวิซ้ำ
ง โอ้โห
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราโดนลุมเราโดนลุมปืนเราโดนลุม
โรตี
สละสละโอ้ยโอ้ยโอ้ย ปืนทำอะไรนะ ฮะ
อ๋อ
โอ้โห
ไง
เปิดไม่ไหวอย่าฝืน เราเอาแค่
อ๋อ
<laughs> เราเอาแค่ชิ้นส่วน เรามาเพื่อสนุกก็โอเคแล้วอย่าไปจริงจังเกมที่แกควรจริงจังคือเกมโซไม่ใช่เกมนี้
อ๋อ อ๋อ
เปิด ฉันคิดว่าพอแค่นี้ล่ะฉันไม่รู้ว่าส่วนประกอบที่เราได้มาทั้งเหล็กของเกมโซกับเกมนี้ไม่รู้ว่าจะได้ยังไงบ้างป่าถ้าอย่างนั้นกลับบ้านของเรากันเถอะ เฮ้ยโชคดีนะเนี่ยที่สองเกมที่เราเล่นไปสนุกอยู่แถมจะชนะบ้างแพ้บ้างก็ไม่เป็นไรถือว่าเราชื่นชอบสองเกมนี้โอ้โหพระเจ้าช่วยนี่เรามาอยู่แป๊บเดียวน้ำก็ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วแล้วพึ่งไอ้บ้าขอบคุณมากปืดโอ้ยถ้าเกิดว่าแกไม่สร้างสะพานนะป่านเนี่ยพึ่งมันตายไปแล้วแล้วแกไปสร้างมันแบบนี้แล้วมันก็อยู่
อันนี้ไปช็อตใช่ไหมน่ะ
จะประชดทำไมว่าฉันก็พูดจริงเนี่ยเห็นไหมโอ้โหอยู่ซะอืแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็สามารถที่จะสร้างอาวุธได้แล้วนะปืดเนอะ
จ้างยังไงน่ะ
นี่ฉันถามหน่อยตอนที่เราเล่นเกมไอไอไออีแพโทรนั่นนะทำไมเราไม่หยิบชิ้นส่วนแล้วก็ขโมย แล้วไปทำยานออกไปจากที่นี่วะ
อ้าวขโมยก็ผิดศีลนะเนี่ย
เฮ้ยธรรมะธรรมโมเอาล่ะดูฉันว่าเราสามารถทำสิ่งนี้ได้แล้วดูเฮ้ยจ้าเฮ้ย นี่
อ๋อโดเรมอน
โดเร หัวล้านอย่างนี้เหมือนโดเรมอนเหรอ
เป๊ะเลย
เออเออสงสัยขาดแค่ตัวสีฟ้าอย่างเดียวจะบ้าเหรอนี่เออเออจะบอกให้ทำอยู่
อย่างเงี้ยเหรอ
เออนี่คือเออส่วนประกอบที่เราได้มาจากที่เออเราชนะแล้วก็แพ้ก่อให้เกิดกลายเป็นหมัดเหล็กในหนึ่งเดียวกันถึงแม้นั่นแหละจะขึ้นสนิมหน่อยก็ไม่เป็นไร เอาละถึงเวลาที่เราจะเฉิดฉายละถ้าอย่างนั้นแล้วก็คุณผู้ชมครับก็ถ้าเกิดว่ามีเกมไหนแนะนำมาอีกนะครับก็แนะนำมาไม่ต้องมาทรมานพวกเราอะไรแบบนี้จะบ้าตายอยู่แล้วผมจะได้ส่งปืนกลับบ้านดูซิดูถ้าเราจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ต้องหาที่อื่นอยู่แล้ว โอเคถ้าเกิดชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับมาเปิดอ่า
ปัง
เอออ่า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 